สวัสดีค่ะทุกทุกทุกท่านนะคะ มาพบกับพี่ดาแม่นปั๊วะนะคะ วันนี้พี่ดาแม่นปั๊วะจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีเมถุนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่ดาขอแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะ แล้วก็กดคอมเมนต์พี่ดาเยอะๆนะคะ แล้วพี่ดาจะมาตอบหน้าไลฟ์ให้ทุกๆคนเหมือนอย่างราศีที่ผ่านมานะคะ ถ้าใครคอมเมนต์พี่ดาหรือกดแชร์ให้พี่ดานะคะ พี่ดาขอบคุณจากใจจริงเลยนะคะ แล้วก็ขอให้รวยให้รวยทุกๆคนเลยนะคะ อันดับแรกที่พี่ดาจะพูดถึงก็คือเรื่องเกี่ยวกับงานนะคะ การงานในช่วงนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ เพราะมันมีเกณฑ์เดินทางจะต้องไปนู่นไปนี่นะคะสำหรับท่านที่เป็นเซลแมนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างจังหวัดเพื่อจะพบปะลูกค้า แต่ก็จะได้ดั่งใจที่ปรารถนานะคะ ให้ขยันเอาไว้นะคะ ช่วงนี้มันมีเกณฑ์เหนื่อยแน่นอนนะคะ แต่ต้องขยัน แล้วก็ ฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะ ในช่วงนี้จะถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยนะคะสำหรับท่านที่จะคิดลงทุนอะไรนะคะ ช่วงนี้ใหม่ๆก็ ช่วงนี้ศึกษาดูเลยนะคะ ศึกษาแล้วพอได้ผลลัพธ์ที่ดีตามที่เราต้องการ ให้ลงมือทำเลยนะคะทำอะไรอย่า อย่ามัวแต่แบบติดนู่นติดนี่นะคะ ถ้าคิดจะทำจากใจแล้วความมุ่งมั่นเท่านั้นนะคะ ที่จะทำให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ทุกๆคน แล้วก็ท่านใดที่กำลังแบบ จะเปลี่ยนงานนะคะ ช่วงนี้ใจเย็นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพอเราใจเย็นแล้วนะคะ การงานมันจะมีมาให้เรา ได้ทำใหม่ๆแปลกๆอยู่แล้วนะคะ หรือท่านใดที่ทำงานในที่เดิม สิ่งที่รู้สึกเราหงุดหงิดอึดอัด มันก็จะหมดไปนะคะ ให้ใจเย็นนิดนึงนะคะทุกๆคนนะคะ แล้วก็เรื่องโชคลาภการเงินในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ โชคลาภการเงินในช่วงนี้ ก็พี่ดาก็บอกได้เลยว่า ราศีเมถุนในช่วงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่น่าจับตามองนะคะ ในเรื่องเงินทอง อาจจะมีการในเรื่องการเงินอาจจะมีโชคลาภนะคะ จาก เพศตรงข้ามนะคะ หรือเรื่องการเรื่องงานจะทำให้เรามีโชคมีลาภได้ นะคะ แล้วก็เงินทองในช่วงนี้ถือว่า คุณเองจะผ่านไปได้นะคะหนี้สินที่มีมาแต่ก่อนก็จะเริ่มหดถอยไปนะคะ ทุกคน ให้ใจเย็นๆนะคะ แล้วตั้งจิตตั้งสติให้ดีนะคะ แล้วคุณจะผ่านไปได้ในเรื่องเงินทอง แล้วก็ท่านใดที่คอหวยนะคะพี่ดาบอกได้เลยนะคะ ช่วงนี้ คุณเสี่ยงโชคให้เสี่ยงกับท่านที่มีอายุมากกว่าคุณนะคะ แล้วท่านจะให้โชคให้ลาภหรืออยู่ดีๆนะคะ คนที่มีสามีนะคะ ต่างชาติ อาจจะโอนเงินมาให้นะคะ หรือท่านใดที่มีสามีที่อายุห่างกันนะคะ เขาจะมีความอุปถัมภ์ค้ำจู นะคะ หรือโอนเงินให้เราได้นะคะพูดจาอะไรช่วงนี้ถือว่าเรื่องเงินเรื่องทองนะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่ถือว่าคุณผ่านไปได้ด้วยดีเลยนะคะต่อมาคือเรื่องความรักความรักนะคะอาจจะจูงมือกันเข้าวัดไปทำบุญหรือเดินทางไปเปลี่ยน location อะไรนะคะในช่วงนี้คุณทำได้เลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นเป็นเดือนที่สดใสสำหรับคุณเลยนะคะแล้วก็ท่านใดที่กำลังคบหาดูใจช่วงนี้น่ะมันมีโอกาสที่จะสุกงอมนะคะแล้วก็คุณมีโอกาสที่จะขอแต่งงานนะคะแฟนของคุณอาจจะขอแต่งงานแบบสายฟ้าแลบได้นะคะหรือว่าท่านใดที่อยากมีลูกคุณอาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะคะขอให้สมหวังทุกประการนะคะในเรื่องความรักนะคะอ่าต่อมาคือเรื่องสุขภาพร่างกายสุขภาพร่างกายก็ให้ระวังเกี่ยวกับช่องท้องนะคะช่องท้องคุณอาจจะมีปัญหาปัสสาวะอักเสบสำหรับท่านผู้หญิงนะคะแล้วมดลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนท่านผู้ชายก็ให้ระวังเกี่ยวกับตับไตนะคะแล้วก็ต่อมลูกหมากให้ระวังนะคะถ้ามีอาการอะไรที่มันปวดอยู่ในแถวๆที่พี่ดาบอกนะคะให้ไปพบแพทย์แล้วทุกอย่างคุณจะผ่านไปด้วยดีนะคะขอให้ทุกๆคนในชาวราศีเมถุนนี้ให้พระคุ้มครองทุกคนนะคะให้มีแต่ความสุขผาสุขไปนะคะพี่ดาขอบคุณมากๆที่ฟังคลิปพี่ดาจนจบนะคะอย่าลืมคอมเมนต์มานะเดี๋ยวพี่ดาจะมาตอบหน้าไลฟ์ให้นะคะทุกๆคนนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ